สวัสดีค่ะ มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากทราบอยากรู้ดีๆเลย วันนี้แม่หมอไปเร็วนิดนึงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขอให้ออกมาใช่และออกมาตรงนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ The Lover ลงในฝั่งของเขา เวลาเนี้ยคนคนนี้กลับมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะได้พบความรักครั้งใหม่นะคะ เดี๋ยวลองไปดูว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะ เผื่อจะเป็นพลังงานใหม่ๆ คนคนนี้กำลังพบรักครั้งใหม่ หรือในทางกลับกันเขาอาจจะตกหลุมรักกับคนรัก เดิมๆในความสัมพันธ์ อยากสานสัมพันธ์อีกก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ คนใหม่ที่พบกันแน่ หมายถึงว่าเขาได้พบคนใหม่กันแน่ หรือว่าหมายถึงคุณนะคะ โอ้ยน่าจะเป็นคุณละ เพราะว่าสี่ไม้เท้าขยาย เหมือนกับว่าคนคนนี้อยากจะกลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณใหม่ครั้ง กลับมาตกหลุมรักคุณซ้ำๆในลักษณะนั้น หรืออีกความหมายหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นคนเก่าๆที่เคยห่างหายตัดจบกันไป เวลานี้เขาอยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้ว เพราะว่าเขามีความพร้อม ถ้าในอดีตคนคนนี้ไม่มีความพร้อมนะคะ ในด้านของการใช้ชีวิตด้านการทำงานการเงินหนี้สิน เวลานี้คนคนนี้มีความพร้อมแล้วที่เขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณ อยากจะชัดเจนกับคุณ สี่ไม้เท้าที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนกับกลับมาสานฝัน ความหวัง คุณอาจจะเคยคิดอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันแต่งงานกันอะไรแบบเนี้ย เขาอยากมาสานจุดตรงนั้นน่ะให้มันเป็นจริงนะคะ The Hermit เกิดขึ้น มีการสอดส่องคุณเกิดขึ้นนะ ในเวลาที่เป็นเวลาค่ำคืน เวลากลางคืนคนคนนี้จะคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาคิดถึงคุณค่อนข้างมากในช่วงเวลานี้จึงเกิดการสอดส่องเกิดขึ้น คืออยากรู้แหละว่าคุณมีความเป็นอยู่ยังไงนะคะ อยากกลับมาในความสัมพันธ์แล้วอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันเลยอะไรแบบนี้ ตอนนี้คือเขามีความรู้สึกว่าโอเคเขาพร้อมแล้วนะ 10เหรียญเกิดขึ้นการเงินก็ดีการงานก็มั่นคงนะคะ อยากสร้างครอบครัวจริงๆละ การกลับมาครั้งนี้คือมีความวาดหวังว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเหมือนกับ set zero อะค่ะเซตศูนย์เริ่มต้นกันใหม่เลยเหมือนยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างเงี้ยนะ อยากกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ อยากกลับมารักกับคุณ อยากเดินทางกลับมาหาคุณในทิศทางความสัมพันธ์นะคะ อยากเดินทางมาหาเพื่ออยากผูกมัดน่ะคราวนี้อ่ะประมาณนี้นะ ในขณะที่ตัวของคุณตอนนี้คุณก็อยู่ได้ละด้วยในพื้นที่ของตัวเอง ประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานและเรียบร้อย คุณไม่ได้ไปโฟกัสอะไรกับตรงจุดนั้นอีก เพราะว่าสำหรับคุณคุณมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ผ่านมามันเป็นเรื่องการหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่เคยได้ให้คำตอบอะไรกับคุณเลยในทิศทางที่ผ่านมานะ เพราะว่าตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่มีความพร้อมก็เป็นไปได้ก็เป็นทิศทางของคนที่เงียบหายจากกันไปก่อนเขาเรียกว่าวางความสัมพันธ์ดีกว่า แล้วเนี่ยมันเป็นทิศทางว่าโอเคเขาพร้อมละในด้านของการใช้ชีวิตการงานการเงินความชัดเจนจะเกิดขึ้นก็เหมือนกับว่าอยากจะหวนกลับมาในทิศทางของคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้จริงๆคนคนนี้เคยปิดกั้นคุณไปเหมือนกันนะก้าวไม้เท้าเกิดขึ้นแต่มันเป็นการปิดกั้นที่ไม่ได้ปิดกั้นจริงๆอ่ะมันมีการแอบเผยอมาดูคุณอยู่บ้างเป็นบางช่วงนะซึ่งตอนนี้เขาก็ดูคุณอยู่เหมือนกัน คือมันเป็นการที่ปิดกั้นแบบว่าไม่อยากให้คุณไปจับหรือไปเห็นความจริงอะไรในชีวิตของเขามากกว่า เขาอาจจะมีความจริงอะไรบางอย่างที่เจ็บปวดหรือไม่ได้อยากให้คุณรู้หรืออะไรที่มันเป็นความพังในชีวิตของเขาอะค่ะเช่นการเงินที่มันล้มละลายหรืออะไรแบบเนี้ยเขาไม่ได้อยากให้คุณรู้แต่คุณก็ดันไปรู้ไงพอรู้มากเข้าก็ใช้วิธีการปิดกั้นการสื่อสารกันไปอะไรแบบนี้ก็เลยห่างออกจากความสัมพันธ์กันไป The Moon เกิดขึ้น The Moon เป็นลักษณะของคนที่อยู่บนความไม่ชัดเจนหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือลักษณะของคนที่มีภาวะดิ่งดาวในวันนี้มากๆเลยนะเขาจะคิดถึงเรื่องของคุณมากเป็นพิเศษจริงๆก็น่าจะคิดถึงเรื่องของคุณมากเป็นพิเศษแหละเพราะว่าทิศทางมันเป็นลักษณะของคนที่ เขากำลังพบความรักใหม่อะนึกออกไหมเขาอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆนะเนี่ยพอขึ้นมา The Lover ลง เนี่ยสามไม้เท้าเกิดขึ้นเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองมีความรู้สึกเหมือนกับว่า นะอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์จริงๆอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดกลับมาก็คือจะมีความชัดเจนมีความมั่นคงเกิดขึ้นละการเฉลิมฉลองที่จะเกิดขึ้นบางคนอาจจะหมายถึงการมาสู่ขอไหมการแต่งงานกันไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่รู้นะว่าคุณจะตอบตกลงหรือเปล่าเพราะด้วยทิศทางคุณนิ่งมากเหลือเกินและคุณก็กลายเป็นคนที่ใจแข็งไปแล้วในทิศทางเวลานี้นะคะคุณก็คงไม่ได้ง่ายนักอะกับครั้งนี้คนคนนี้อาจจะต้องพิสูจน์ฝีมือกันหน่อยนะคะในทิศทางนี้นะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคติกันบ้างค่ะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆนะเป็นพลังงานใหม่ๆจะกลับมาชัดเจนนั่นเองนะคะ The Magician เขาจะทำให้เหมือนกับว่าสิ่งต่างๆในทิศทางที่มันเคยเกิดความเข้าใจผิดความผิดพลาดความเสียหายความเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ยให้มันเหมือนกับมันหายไปเลยเหมือนกับเป่าพ่วงแล้วหายไปอะไรแบบเนี้ยเพราะเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าจริงๆแล้วทิศทางที่เขาทำเนี่ยเขาในความคิดของเขานะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรเลวร้ายอ่ะแต่เขาไปเพื่อที่จะ ไปปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นไปแก้ไขปัญหาเดิมๆก่อนที่จะเห็นไหมกลับมาแบบพระอาทิตย์ก็คือก่อนที่จะกลับมาในทิศทางความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งในเวลาที่เขาพร้อมคือณตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่พร้อม ในเรื่องของหนี้สินการงานการเงินหรือการสร้างครอบครัวหรืออีกความหมายหนึ่งบางทีบางคนอาจจะยังไม่ได้ต้องการการผูกมัดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เขาเห็นคุณเป็น The Empress นะ คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะผ่านคนมาหลาย ๆ คนน่ะ แต่ในบรรดาทุกคนที่มาในความสัมพันธ์ของเขา มันไม่มีใครเหมือนคุณน่ะ คือคนอื่นอาจจะมาได้เรื่องของการมานั่ง drink นั่งดื่มมาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรแบบนี้ แต่ทิศทางของคุณเนี่ยมันจะสวนทางกันกับคนอื่นนิดนึง คือคุณเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ เพราะมันเป็นไพ่ The Empress เพราะฉะนั้นมันเลยนึกถึงว่า เนี่ยนึกถึงคุณอยากกลับมาในทิศทางของคุณ The Star เกิดขึ้นในฝั่งของคุณ ทิศทางที่เขาเห็นคือคุณโดดเด่นมากเลยในแวดวงของตัวเอง หรือในพื้นที่ที่คุณมีชีวิตอยู่ ตรงที่ที่คุณอยู่ คุณค่อนข้างโดดเด่น มีคนเข้าหาคุณเยอะ บางคนทำงานออกสื่ออะไรแบบนี้เขาเห็นคุณในที่ทางไกลอ่ะ เขาก็รู้สึกนะว่าอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง แล้วก็มีความรู้สึกว่าติดค้างคุณไว้เยอะมากกับอดีตที่ผ่านมา อยากจะมาแก้ไขปัญหา ต่างๆที่เขาเคยทำกับคุณ ถ้าในอดีตคุณเคย support การเงินการทองคนคนนี้ก็เหมือนกับว่าอาจจะหาปัญหาเรื่องการเงินนั่นแหละ ดราม่ามาหาคุณนะคะ สายตาที่เขามองคุณเขารู้สึกว่า คุณไม่เหมือนคนอื่นจริงๆอะเพราะคุณเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจอะแล้วมันเป็นเหมือนเป็นความหวังเดียวในชีวิตของเขาอะค่ะ เป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงในใจของเขา คนอื่นเข้ามาหาเขาด้วยทิศทางที่ว่า ในเรื่องของหวังผลประโยชน์เขาอาจจะเคยเป็นคนมั่งคั่งอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือว่ามีตำแหน่งก็ได้นะ มีคนเข้าหาเขาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาอยากได้อะไรเขาเปย์เขาซื้อเหมือนจิ้มได้อะไรประมาณแบบนี้เพราะมันก็จะมีคนพร้อมเข้าหาชีวิตของเขาแต่กับคุณนะคุณมาในชีวิตของเขาในเวลาที่ชีวิตของเขาอะกำลังจะล้มละลายก็เป็นไปได้อยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง คุณช่วยเหลือเขาพลังงานคุณเป็นผู้ให้ไม่ได้เป็นผู้รับเหมือนคนอื่นนะ พยาพิเภกเกิดขึ้นคนคนนี้มีการเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่คุณและเขาอาจจะรู้จักร่วมกันน่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทิศทางว่าจะกลับมายังไงแบบนี้หรือว่าคุณเป็นยังไง หรืออีกความหมายหนึ่งคือ ถ้าเขารู้วันเดือนปีเกิดคุณเขาอาจจะเอาดวงคุณไปดูก็ได้นะ เพื่อดูทิศทางว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าพญาพิเภกนะท่านเป็นบิดาแห่งโหรา เป็นไปได้สูงค่ะที่เขาอาจจะเอาดวงคุณไปดูนะ ตอนนี้ตัวของเขาเองอะบอกได้เลยว่าหลังจากที่ไม่มีคุณแล้วเนี่ย มันไม่มีใครอีกเลยที่ไปใส่ใจเขาได้แบบนั้นอีก ไปดูแลเขาได้แบบนั้นอีกนะ เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยถึงแม้ว่าเขามีใครอยู่ก็เหมือนกับไม่มีนั่นเอง ตัวเขาก็เลยนึกถึงคุณเป็นพิเศษ แต่จะกลับมาก็คงยากแล้ว เพราะว่าตัวเองเป็นคนเดินออกไปเองนะคะ มันเป็นทิศทางของความลำบากใจเหมือนกันนะที่เขาเดินออกไปในตอนจุดนั้น เขาเดินออกไปเพราะเขามองว่าชีวิตเขายังไม่พร้อม แต่ณตอนนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดไหมว่าอยากเริ่มต้นชีวิตด้วยกันอยากสร้างครอบครัวอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนคนนี้เขายังรักอิสระอยู่ แล้วก็ไม่ได้ต้องการการผูกมัดอะไรแบบนี้ค่ะในช่วงเวลานั้น อาจจะมีความไม่พร้อม มีปัญหาเรื่องหนี้สิน อะไรแบบนี้หรือการงานที่ยังไม่มั่นคงนะคะ ตอนนี้กลับรู้สึกว่าเดี๋ยวจะทำทุกอย่างละเพื่อที่ จะได้กลับมา อยู่ในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาแค่อยากให้คุณเข้าใจเขาเท่านั้นเองนะในทิศทางวันนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของไพ่ Oracle ค่ะ ว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะคะ โอเค ที่เขาหายไปเนี่ยจริงๆไม่ใช่อะไรเลย ไปแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดทำพลาด แล้วก็สิ่งที่มันเป็นเรื่องคาราคาซังที่บอกว่ายังไม่พร้อมอยู่ ถ้าการงานยังไม่มีความมั่นคงก็เหมือนกับไปทำให้มันมั่นคงก่อน เพราะเขามองว่าการใช้ชีวิตถ้ามันเป็นชีวิตคู่มันคือเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาเองก็ยังไม่มีความพร้อมในหลายๆอย่างนะ พลังงานทิศทางวันนี้จะเป็นแบบนั้นนะคะ เขาแค่ไปทำตัวของเขาเองให้พร้อมก่อน แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าอยากสร้างครอบครัวจริงๆละ อยากมีครอบครัว และแน่นอนว่าทิศทางเขาอยากจะมีใครเป็นครอบครัว ซึ่งเขาก็หวนกลับมาในทิศทางของคุณนั่นแหละ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ มโนภาพที่เขาเห็นคือก็เหมือนกับอยากมีลูกกับคุณ อยากใช้ชีวิตกับคุณนั่นเองนะคะ ในอดีต การเงินอาจจะมีการตึงมือ การงานอาจจะมีความไม่มั่นคงเห็นไหมมันเป็นไพ่ของการหมุนเวียน การหมุนเงิน การเปลี่ยนผ่านหมุนหนี้ต่อหนี้ก็เป็นไปได้ ในเวลานั้นเขามีความไม่พร้อมจริงๆนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็น The Wheel of Fortune นะ เหมือนกับกงล้อแห่งโชคชะตาทำงานละ ก็เหมือนกับเวลานี้ตัวเขามีความพร้อมละ ถ้าในอดีตเขาไม่มีความพร้อม ไม่มีความมั่นคงอะไรเลย ตอนนี้มันมีความพร้อมในทิศทางของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นทิศทางของเขาเมื่อมีความพร้อม สิ่งแรกๆที่เขาจะนึกถึงก็คือ คนที่เคยช่วยเหลือ support เขาในอดีต คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์และเป็นคนที่หวังดีกับเขา นั่นแหละค่ะ เขาจะกลับมาในทิศทางตรงนี้ เพื่อที่เหมือนกับมาทำตามสัญญาหรือคำพูดที่เคยได้คุยกันเอาไว้ในอดีตนั่นเองนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะรอเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะ มีการมูเตลูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ อาจจะเป็นการขอในเรื่องราวของคุณ ขอในเรื่องทิศทางความสัมพันธ์กับคุณอะไรแบบนี้ หรือบางคนอาจจะขอกับพ่อพระพิฆเนศเลยก็ได้ ในทิศทางความสำเร็จที่ต้องการสำเร็จในเรื่องการที่จะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ จะเป็นในเรื่องของการขอส่องดู เอาดวงไปดูสูงมาก เพราะขึ้นทางไพ่พญาพิเภกแล้วก็ไพ่การไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขานั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับแรนดอมวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้เลย ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ